สวัสดีค่ะมาพบกับหนูอีกแล้วนะคะ ที่ช่องหนูนุ้ยฟอร์ดโปรแรงแต่งรถสวยนะคะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆมาดูรถแต่งหล่อๆเป็นรุ่น Everest wildtrak สุลต่านหมีขาวหล่อๆนะคะ อยู่ด้านหลังนี่เลยค่ะนี่เลยค่ะ ด้านข้างของนุ้ยเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นรุ่น Everest wildtrak ขับสี่ Bi-Turbo ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท แล้วก็คันนี้นะคะ ได้ทำการแต่งหล่ออะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ จะพาพี่ๆไปดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ด้านหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะเป็นการจัดเซตหน้างานแบบวิกเตอร์นะคะเป็นรุ่น วี สอง ด้วย ติดตั้งมาพร้อมกับกระจังหน้าทรง Raptor นะคะ มีตัวอักษร F O R D Ford ทำสีดำแล้วก็จะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้ สาม จุดเป็นสีส้มเท่โดดเด่นเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้ากันชนด้านหน้านะคะ เป็นเซตงานของ Victor รุ่น วี สอง เช่นเดียวกัน แล้วก็จะครอบไปกับไฟตัดหมอกเลยทำเป็นสีดำเงามาให้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวคางจะมีคำว่า Victor ตัวใหญ่ๆ รับกับตัวรถเลยนะคะ เท่ไปเลยค่ะ แล้วก็ในรุ่นนี้ไฟหน้าจะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูความหล่อของด้านข้างกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านข้างแบบนี้ในส่วนตัวคิ้วล้อจะเป็นงานเซตเดียวกับวิกเตอร์เลย เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ รับกับตัวกันชนด้านหน้าหล่อเท่ไปเลย แล้วก็นี่เลยค่ะด้านล่างหล่อๆจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ใส่เป็นล้อเวฟขอบ ยี่สิบทำเป็นสีดำเงาให้ด้วย แล้วก็รัดกับยางโตโยไทยสีอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ แล้วก็ที่สำคัญด้านในแบบนี้จัดเซตเบรกมาด้วยนะคะ เป็นงาน custom สีเขียวมะนาวเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะได้ทำการจัดเซ็ตโหลดลงมา สอง นิ้วด้วยพร้อมเซ็ตโหลดของงานของ Profender เลยนะคะ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยแล้วก็เสริมด้วยปีกนก ปรับองศาเป็นงานของ Profender เช่นเดียวกัน เรียกว่าคันนี้นะเศรษฐีดูไบต้องดูเลยนะคะ หล่อมากๆด้วย แล้วก็ถัดมานะคะ ด้านบนราวหลังคาก็ทำเป็นสีดำมาให้ด้วยเพื่อตัดกับสีขาวของรถนั่นเอง หล่อเท่ไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูความหล่อของด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านท้ายแบบนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้สปอยเลอร์ก็จัดให้แบบนี้เป็นสีดำเงาให้เข้ากับตัวรถด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านท้ายรถจัดเซตงานนะคะด้านท้ายกันชนนะคะเป็นงานเซตวิกเตอร์เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับท่อคู่ทรงแปดเหลี่ยมมาให้แบบนี้เป็นสีดำด้านด้วยค่ะ หล่อเท่ไปเลยเรียกว่าคันนี้หล่อรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะดูคลิปแล้วอยากได้รถแต่งหล่อๆทรงสุลต่านดูไบแบบคันนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อทักนุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า หก นะคะ หรือว่าจะทักมาที่ช่อง YouTube ก็ได้นะคะ หนูนุ้ยฟอร์ดโปรแรงแต่งรถสวยนะคะ บอกเลยนะคะ มาที่นี่แต่งครบจบแน่นอนค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆชุดแต่งเท่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ ไปละค่ะ